ค่านิยมของเรานะครับ ก็ C เราเรียก CP 4P นะครับ จะมีความหมายหมด และทุกคนถ้าถามคนใน BGRIM นะครับค่านิยมของ BGRIM มีอะไรนะครับเขาก็รู้หมด แต่ถ้าคนไปบริษัททั่วโลกบริษัทสากลเราถามว่าค่านิยมมีอะไรบ้าง ก็คืออึบนะฮะ จำไม่ได้ นะครับ แต่ของเราเราชวนทุกครั้งทุกครั้งเวลาผมเจอคนในบริษัทผมถามเขาว่าค่านิยมของเราคืออะไรครับ คือเรามองโลกแบบดี ถ้าเราทำธุรกิจนะครับแล้วก็ ดูว่าโลกก็ไปไม่ดีนะครับครั้งนั้นเราก็ไม่กล้าลงทุนและไม่กล้าไปไหน แต่เราก็ต้องดูความเสี่ยงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ในองค์กรนี้เราก็ดูครบถ้วนนะทางความเสี่ยงแล้วก็สิ่งก็ที่สำคัญมากนะทำอภิรันครับอภิบาลก็ต้องดีนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราได้รางวัลอะไรบ้าง BGRIM เริ่มตัวเป็น partnership ก็หุ้นกันครับ ทีนี้เราก็มี ผู้ถือหุ้นเราก็เป็นผู้ถือหุ้นกับบริษัทหลากหลายทั่วโลกนะครับทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่ก็สำคัญไม่ใช่กับองค์กรอื่นภายในบริษัทเองนะครับ ก็สำคัญมาก คราวนี้ก็เราก็คุยกับผู้บริหารโรงไฟฟ้าต่างๆครับ ได้รุ่นคนแล้วก็ส่งให้อยู่ที่กิจการ แล้วก็ปรับปรุงการบริหารที่กิจการ ผมถามก็ว่ากันยังไงที่นั่น ว่ามันแตกต่างกันมาก งานแตกต่างยังไง เพราะว่าการคนการทำเขามีความรับผิดชอบของตัวเองครับ เราไม่ได้ต้องช่วยคนอื่น แต่ในบีเขาและใน BGRIM เข้าไปทุกคนต้องช่วยกัน จริงอันนี้เป็นนิสัยเป็น ค่านิยมของคนไทยที่สำคัญมากๆอยากชอบช่วยกัน เวลาที่กินในอดีตนะก็จะวิกฤตนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนมาช่วยกัน ทุกคนมาช่วยกันจริง ทีนี้คนเป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อม และพลังงาน ใช้แก๊สธรรมชาติทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ถ่านหินก็ยิ่งมาก ฉะนั้นเราก็คิดว่า ทั้งโลกนะเขาอยากจะไป ลด คาร์บอนไดออกไซด์และของเราเองอาจเรื่องกระจกแต่นอกอย่างไร เพราะนั้นเราก็ตั้งเป้าในปี 2050 นะครับเราจะต้องเป็น net zero นะครับ โดยก็อันนี้เราก็ทำได้ เพราะนั้นก็เห็นนะว่าเรา ทำได้มากกว่าที่ not OECD ทำ ทีนี้เราก็ ปรับโครงสร้างใหม่ก็แยก พลังงานหมุนเวียน ออกจากโครงสร้าง และโครงสร้างของ ที่ President Thailand Business Energy Industrial Solution ได้ทำนะครับ ก็ทำจากเชื้อเพลิง Data Center เนี่ยเราก็มีข่าวมาเรื่อง Data Center ที่เราจะปฏิบัติเราก็ทำแล้วก็ เราก็เป็นบริษัท ที่ ผลิต สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมมากที่สุดของทุกบริษัทไทย เราก็มีระบบสายส่งที่ใหญ่สุดยาวสุด แล้วเราก็เป็นบริษัทที่ทำใน3ประเทศไทยเขมรเวียดนาม สิทธิ์ที่จะ ขายไฟฟ้า ก็ปี 2030 ก็อีก6 ปีข้างหน้าก็ต้องเป็น 10,000 เมกะวัตต์ นี่แล้วก็แต่ละท่านจะพูดถึงในที่กำลังทำดีแล้ว มั่นใจนะ ทำทุกครั้งพูดทุกครั้งเราก็ทำได้แน่